สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำชุดนอนนาโซลาร์เซลล์นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นอัปเกรดนะคะ เพราะว่าแบตเตอรี่เขาจะใหญ่ขึ้นเป็น 20 แอมป์นะคะ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์เป็นโมโนค่ะ ขนาด 50 วัตต์นะคะ ในชุดจะมีหลอดไฟให้ 6 หลอดนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษก็คือจะแถมหัวโคมให้ 1 อันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแสงสีเหลืองสำหรับส่องกบนะคะสำหรับส่องสัตว์ตัวนี้ แล้วก็แถมหลอดไล่ยุงไปให้อีก 1 หลอดนะคะ ตัวนี้ฟังก์ชันของเขาก็คือเป็นวิทยุในตัวนะคะ สามารถเปิดบลูทูธก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องชาร์จแบตเตอรี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะคะ สามารถเสียบหลอดไฟได้ทั้งหมด 6 หลอดเลย แล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องเสียบพัดลมนะคะ นี่จะได้พัดลม 16 นิ้วไปด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้งานพัดลมได้ถึงเช้าแน่นอนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีค่ะ